สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูภารกิจของเจ้าหน้าเหลืองครับ ฟอร์ด เขาทำอะไร โอ้ ฟักทองครับ เขาปลูกฟักทองนะ อันนี้ก็ ใส่ปุ๋ย มาดูเขาดัดแปลงยังไงครับกับฐาน ใส่ปุ๋ยครับ อันนี้วิ่งค่อมเลยครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ ดูครับลื่นลื่นลื่น โอ้ เขาใส่ปุ๋ยนะ ตรงนี้ก็ใส่ ผานอุ้ยตกเดียวเดียวตกเดียว <laughs> โอ้ อันนี้ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันครับปุ๋ยขี้ไก่ครับ ก็คือโรยปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็พรวนดินไปด้วย เป็นผานยกล่องที่ขยายออกมาครับ ขยายฐานให้มัน ให้มันกว้าง แล้วก็ไม่ต้องเดินใส่ครับเขาจะไถไปด้วยแล้วก็ไถกลบไปเลยครับ ดินก็จะแฉะแฉะ ฝน เพิ่งตกครับเพิ่งตกเมื่อวาน เนี่ยเขาก็จะโรยปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ไปครับ ก็ประหยัดแรงงานครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> โอ้อันนี้ก็ต้องคอยยกออกด้วยครับที่ ต้นที่มัน ที่มันใหญ่แล้วก็มันจะ
ลอง
เลื้อยออกมาเนาะ
ลองนี่เขาบ้านเก็บ
บ่อ๋อ
ธรรมดาเขาจะเดินเก็บก่อน
เขาต้องเดินเก็บบ่
ครับ
อ๋อฟักทองครับฟักทองยักษ์ เห็นบ่
ไม่ยากดอก
บ่ยักษ์บ่
ครับ พันธุ์ที่ตลาดตลาดต้องการ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นเจ้าแรกครับที่ทดลองปลูก ต้องวิ่งเก็บ ยอดที่มันเลื้อยออกมาหารถครับ ต้องคอยทนุถนอมมันนะกว่าจะได้ เนาะ
พืชที่เบาบางมาก
<laughs> เป็นพืชที่เบาบาง เปราะบาง ดูฮะ เสียน้อยนี่ไม่ธรรมดาครับ เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ นี่แหละชาวเกษตรกรครับ ปลูกมัน สวนยาง แล้วก็ต้นทุเรียน เจาะหลุมยางเอาหมดครับ อันนี้มาใส่ปุ๋ยครับ เอ้ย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  ลื่นลื่น นี่ครับเขาใส่ปุ๋ยไปด้วย เขาโรยปุ๋ยตรงนี้เลยขับเร็วไม่ได้ครับเพราะว่าใช้ คนโรย เป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ เอาคันใหญ่ๆมาเลยอะ ลื่นลื่น ดินมันจะแฉะแฉะนิดนึงครับ ขยายฐานครับ ฐานยกล่องเอาให้มันสุดไปเลย แล้วก็โรยปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วก็ไถกลบครับ ปกติคนจะเดินโรยนะ อันนี้ไม่ต้องครับ ใช้แรงงานประหยัดแรงงานครับ คันใหญ่ๆมาเลยครับ ใครจะไปทำเลียนแบบก็ได้ครับ ไม่สงวน หรือว่าจะมีอุปกรณ์ ดีกว่านี้ก็แนะนำมาได้ครับ อันนี้ถือถือว่า ขั้นทดลองนะเพราะว่าเขา เริ่มปลูกครับ เพิ่งปลูก ดูครับ ยวบ จะลื่นๆหน่อย เกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับ ตรงนี้น่าจะปลูกมัน สำปะหลังแล้วก็เอามันออกแล้วก็ ปลูกฟักทองครับ ก็ น่าจะ เป็นที่ต้องการของตลาด ชาวเกษตรกรไทย ที่กำลังปลูกอยู่ก็ กริ้งกลางมาได้ครับแนะนำมาได้ครับ เขาใช้ปุ๋ยอะไรกัน อันนี้เขาน่าจะทดลองมาแล้วแหละ เดินไปเก็บไอ้ ที่มันเลื้อยออกมาอีกแล้ว นี่ครับเดี๋ยวมันจะเหยียบ ต้องคอยเก็บขึ้น มันเสียเวลาตรงนี้แหละแต่มี มีคนเคย ไม่เคยทำแบบนี้ครับ นี่เจ้าแรก แบบวิถีบ้านๆเลยครับ เป็ดเป็ดเป็ด คนใส่ปุ๋ยก็สบายไปด้วย อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ